สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะมาพบกับเพียรอีกแล้วจ้าในช่องเพียรชาแนลเนาะ ก็มาพบกับเพียรในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะพี่พี่น้อง ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่สองนะคะเรามาสรุปผลของวันที่หนึ่งกันก่อนนะคะพี่น้องในแนวทางฮานอยสามนอยของเราเนาะพี่น้อง ก็ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนเนาะพี่น้อง ก็สำหรับ พี่น้องที่ไม่สนใจนะคะก็เลื่อนผ่านได้นะคะไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ มาพบ กับแนวทางได้ทุกวันนะคะ ในแนวทางฮานอยสามนอยเนาะ เพียรก็จะลงให้ทุกวันนะคะพิเศษก็ ออกศูนย์ หนึ่งสี่นะคะพี่น้อง ออกบนออกศูนย์หนึ่งสี่นะคะล่างออก หกหนึ่งนะคะพี่น้องในแนวทางพิเศษนะคะ ส่วน ปกติออก ห้าเจ็ดเจ็ดนะคะพี่น้องล่างออก แปดเจ็ดนะคะพี่น้อง อันนี้ปกตินะคะ อันนี้พิเศษนะคะพี่น้อง วี ไอ พี ต้องขอโทษขออภัยนะคะพอดีไม่ได้จดไว้เนาะพี่น้อง สามสี่หนึ่งนะคะล่างออก หนึ่งเก้านะคะ ก็ มาสรุปผลกันเลยนะคะพี่น้อง รอบพิเศษออกหนึ่งสี่บนนะคะ ตัวเด่นมานะคะพี่น้องเด่นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในตารางพารวยของเรานะคะเด่นหนึ่งเนาะ หนึ่งสี่นะคะก็มานะคะเจาะเข้านะคะพี่น้อง เจาะเข้าหนึ่งสี่นะคะถือว่าผ่านนะคะ ส่วนหกหนึ่งนะคะล่างออกหกหนึ่งเนาะพี่น้องหกหนึ่งก็มานะคะพี่น้อง หกหนึ่งก็มานะคะ ผ่านนะคะในรอบพิเศษนะคะ เด้งทั้งบนเด้งทั้งล่างเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องด้วยนะคะ ส่วนรอบพิเศษไอ้รอบปกตินะคะพี่น้อง รอบปกติหลุดนะคะพี่น้องจ๋าหลุดทั้งบนทั้งล่างนะคะ หลุดนะคะหลุดทั้งบนทั้งล่างเนาะ ส่วน วี ไอ พี นะคะพี่น้อง สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ก็มานะคะ ถ้ากลับนะคะทุกแนวทาง ก็อย่าลืมตัวกลับนะคะเด้งทั้งบนทั้งล่างในรอบปกติในรอบ วี ไอ พี นะคะพี่น้อง ก็ถือว่าผ่านนะคะถือว่ามาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนล่างนะคะ ล่างหนึ่งเก้าในรอบ วี ไอ พี นะคะพี่น้องหนึ่งเก้าเนาะ หนึ่งทั้งหนึ่งเก้าทั้งเก้าหนึ่งนะคะมาทั้งทั้ง ทั้งตัวเด่นแล้วก็มาทั้งตัวชุดกันของเราเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหขอแสดงความยินดีกับพี่น้องด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ก็วันนี้ถือว่าผลงาน ใช้ได้นะคะพี่น้อง เราก็มาตามต่อของวันที่ มาตามของวันที่สองนะคะพี่น้อง สองเดือนสามนะคะ หกสี่นะคะพี่น้อง ในแนวทางนะคะพี่น้อง แนวทางฮานอยเหมือนเดิมนะคะ สามน้อยนะคะพี่น้องจ๋า บนล่างเหมือนเดิมนะคะเจาะให้บนล่างเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง เด่นนะคะพี่น้อง เด่นนะคะ เด่นเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าเด่นเจ็ดเนาะ เด่นเจ็ดเด่นแปดนะคะ สี่นะคะพี่น้องอยู่ในตารางพารวยของเราเนาะ สูตรเดียวจบนะคะพี่น้องจ๋า สาม ศูนย์ เก้านะคะ เด่นเจ็ดกับแปดนะคะพี่น้อง จ้าพี่น้องจ๋า ทุกแนวทางนะคะต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะเป็นการคำนวณตัวเลขนะคะทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนำเสนอนะคะเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เจ็ดเก้านะคะ เจ็ดแปดนะคะพี่น้องจ๋า มาอีกไหมเนาะเจ็ดเจ็ดพี่น้อง จะมาให้ไหม เจ็ดหกนะคะ เจ็ดห้านะคะพี่น้อง เลขเจ็ดก็ผอมจังเลย แปดศูนย์นะคะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะคะพี่น้อง ชุดกันของเรานะคะชุดกัน เดี๋ยวเพียรจะยกให้นะคะค่อยแคปหน้าจอเอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะเดี๋ยวจะยกให้เนาะเพื่อแคปหน้าจอเนาะ ชุดกันของเราก็มี เจ็ดสี่ เจ็ดสามนะคะ จะมาไม่มาไม่รู้เนาะแต่เพียรชอบเจ็ดนะคะพี่น้อง เจ็ดศูนย์ อุ้ย เออถูกแล้วสี่สาม สี่สอง สามศูนย์ ศูนย์เก้า สามสอง สามห้า สามหก อย่าลืมตัวกลับนะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมตัวกลับนะคะ เด่นเจ็ดเด่นแปดนะคะเด่นเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าสายวิ่งสายลูดของเรานะคะสูตรเดียวจบนะคะพี่น้องจ๋า เอ่ ที่ติ๊กไว้คือตัวชอบนะคะไม่รู้จะมาไม่มาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าชอบเนาะพี่น้องเนาะ ชอบเจ็ดนะคะสายวิ่งสายรูดของเรานะคะอย่าลืมเนาะ หนึ่งสอง สาม สี่ เจ็ดหกเจ็ดห้านะคะพี่น้อง เจ็ดเอ่อแปดสี่นะคะพี่น้อง เจ็ดสี่นะคะ เจ็ด แปดนะคะอย่าลืมนะคะในตารางพารวยของเราพี่น้องสามารถที่จะ เอาไปจับได้นะคะพี่น้องเพราะว่าบางทีตัวที่เพียรเจาะให้ก็อาจจะไม่มาเนาะหรือตัวที่ติ๊กไว้ก็อาจจะไม่มาอาจจะมาตัวที่ไม่ได้ติ๊กก็ได้นะคะพี่น้อง ก็ เน้นไปที่บนล่างนะคะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องทุก กำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บายบายนะคะพี่น้องจ๋า